ใคร
มาหุบปากมาแก้มือใหม่ เกมนี้จะไม่ยอมแพ้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยที่เกิดมาตายไอ้สัตว์
อะไรอย่ายังไม่ขึ้นว่าใครตายเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ย
แน่ มีโปรด้วยนะ
เมื่อกี้เนี่ยกูหาย
อุ้ย ให้กูเจ็บโอ้ยสัตว์ยิงอย่างแรงจะบอกตรง
เฮ้ยจอนต่อบล็อกไปหาเขาเลยอะ
มา
มึงต่อไปถึงบ้านเลยเดี๋ยวกูพาไปทุบนี่ อามล่อไว้
การล่อด้วย
ล่อไว้ มึงไปปีกซ้ายเดี๋ยวกูไปปีกขวา
สี่ด้วย
ถ้าปีกซ้ายไม่เจอก็ไปปีกล่างถ้าปีกล่างไม่เจอก็ลองไปตรงเนี้ย
ปาก
ปีกไก่อะ น่าจะมี ถ้าไม่มีก็ไปที่น่องเลย
ทอง ทอง จะวิ่งอย่างนั้นทอง ทองตาย มายังโอ้โหเมา
เอากลับไปเอากลับไปเอากลับเอากลับไป
มาไวว่ะจริงบอกตรงไม่ไหวหรอกไม่มีหลายคนช่วยกันได้
รัก กัน ใน
รู้เรื่อง
วันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาความรักที่เคยงด
ไปเยส อ้าวมึงโยนอะไรให้กู
ไม่โกรธเคืองเธอเล
ตัวกระจอกลุม แล้วยังจะเอาทองไปคนเดียว
ย มีแค่คำยินดี
แต่นี่นะ
และคำอวยพรจากฉันให้เธอ
ตามมาอีกนะมาอีกนะจะด่า
ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่างขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์
มา มามาฟิวมา
ใด ขอให
ของดี้แล้ว
ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธอ
โอเค
เหมือนเดิ
มา
ม
เดี๋ยวคนทั้งโลกจะได้รู้ว่าพวกมึงอ่ะกากลุม แล้วยังจะมีหน้ามา
ซ่อน
ไปจอนดูดิ
ปาก
น้ำตาไว้อารมณ์
มันมายัง จอนเดี๋ยวกูตาย
ที่ให้ไป
เล่นอยู่ฐานอยู่ไม่ต้องห่วงไม่อยากบุกตอนนี้
ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง
ไก่ไก่ไก่
ว่าฉันฝืน
เกมเมื่อกี้
เก็บเรื่องความรู้
มีคนคนหนึ่ง ใครวะไอ้ ได้ป่าวะแม่งเดินผ่านกูเฉยเลยกูกดชิปตอนที่ขึ้นมา เดินผ่าน
ใคร
บวกเหล็กเดินผ่าน คิดว่าทีมกันละมั้ง
ผมไม่ใช่นะแต่ผมไม่นี่นะถ้าเป็นผมอ่ะ ผมกดชิปแล้วก็แอดก็วิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเนี่ย
เห็นไหม ชอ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 
เฮ้ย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 
ชอ
ไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์จอนมันมาแล้วจอน
หุย สัตว์คิดว่า จะรอดเหรอ
คนนั้นดีกว่าฉันทุกอย่างให้เขาคอยรัก
เข้าใจ
คอยดูแลและอยู่เคียง
โอ้ ย
ข้าง
โต
แบบที่ฉันเองไม่เคยทำ
เฮ้ยมาเอาเหล็กมาเอาเหล็กมาเอาเหล็กลง
ไม่ยอมแพ้
ไปเยอะเยอะเยอะเหล็กเยอะ
เฮ้ยจะชนะแล้วอ่ะ
ได้ขับทุบไอ้นี่ออกไปยังวะ เฮ้ยเรายึดท้องอยู่ไม่ต้องห่วง
โกงว่ะบอกตรงแม่ง
เฮ้ยเรายึดท้องอยู่
ต่อมา ตายนะเตือนแล้วนะ
ได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิ
ต่อมาตายนะบอกแล้วนะ
เฮ้ยขอบล็อกหน่อยจอน บล็อกเยอะๆอ่ะ เออขอที่ขุดด้วยขอที่ขุด บล็อกไอ้ที่ขุดเออ
มา
จอนนี่ไปจอนเอานี่ไป
ได้คู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือน เดิม
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอคิดว่าไม่เห็นเหรอ มา
เล่นกับศัตรูมันต้องมีแลกเล่นิดนึง เฮ้ยเรายึดทองหมดแล้วเรายึดเหล็กทุกอย่างอ่ะ เขาต่อมากูทุบทิ้งมาดีแล้วต่อมาดีกูทุบทิ้งอ่ะ
เอาดิ ฟิว ฟิวมาดิฟิว เอาฟิวไม่อยู่ทุบแล้วเหรอ
รอยยิ้มของ
ทุบมาดีต่อมาดีต่อมาดี
ยังคง
บ๊ายบาย
อะไรอะไรอะไรฟิว
เฮ้ยตายเขาขึ้นไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้จอดไปเร็ว
อะไร ทำไมกูจะขึ้นไม่ได้บล็อกกูพกมาเยอะ
วตาคู่
ซื้อ
มา อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
ยังคง
โกงใหญ่
สวยเกินกว่าใคร
ตั้งหลักแป๊บ
อยากมองหน้าเธอ
เอาไม่จบเหรออยากตายเหรอ
กอดเธอ แนบชิดอิงกาย
เออจอนเอาไป
แต่ทำไม่ได้
มา มา
เพราะใจ เหนื่อยล้าเกินทน รักต้องมันจะทรมานพยายามจะลบแล้วพยายามจะหลีกแล้วแต่ก็ยังไม่แคล้วรักเธอ
กูหนี กูหนีดิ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 
หยุดรักยิ่งอยากรักจะหยุดรักยิ่งพยายามยังไงในใจมันร้องตะโกนโอ้ยใจมันเจ็บใจมันปวดใจมันรวดใจมันร้าวใจมันร้องตะโกนอ้าวเจ็บนี้อีกยาว ต่อให้เธอไม่รักคนอื่น ทำไมมีคนใหม่
พ่อ
ต่อให้เรานั้นเข้ากันได้
จอนเขายังไม่รู้เรื่องเว้ยจอน
ทำนองนั้น
จอนเขายังไม่รู้เรื่องเว้ย
ในวันหนึ่ง วันที่รักของเรามาถึงทาง
กูมาตั้งนานเลยควายเอ้ย
ฉัน เรา
ไอ้ลุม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  ไม่ห่วงกูทุบเตียงเขาออกไปตั้งนานแล้วเขายังไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยกูตก
ชนะเฉย ชนะเฉย